โอ้ นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันคือที่ไหน สีแดง วิ่งแม่งได้ฟันเลย อู้ไฮโล เออ กูเฟม
อืม
นายเป็นใคร
I am spy
I am spy อย่างนั้นเหรอ ไหนสิฉันดูหน่อย spy ไหนก็ดูหน้าตาโอ้ คุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆมากเหมือนเคยฆ่า spy คนหนึ่งมาก่อน สีแดง
อืม
เผา เออ
ยังไม่ต้องออกไปได้ก็ตายแล้ว
เผา โอ้ my god ภารกิจ เดี๋ยวแก้ภารกิจด้านบน เออเฟรมนายคือ spy แซบไปหน่อยไหน spy เฟรมไหนวะ
แล้ว
อะไรนะ
ตายแล้ว
ตายตอนไหนวะ
โอ้ใจ
สับวางแผนก่อน
ไม่ต้องไปแห่ไปบวกเลย
ยืนไม่ต้องต้องวางแผนเอาล่ะ ฉันจะหลอกล่อเอง
โอเค
ส่วนนายก็ไปเขาไม่ต้องเป็นสเกลวะ
ครับต้องให้มัน engineer ก่อนเพื่อมันให้มันได้เข้าใจ
มันดูเนียนตรงไหนวะน่าจะเนียน
เนี่ย
ไปมาอยู่จะหลอกล่อ โอ้ย ไม่ต้องแพ้หรอกโนแพ้แล้ว ฆ่าทั้งหมดที่ขวางหน้าดีกว่าไหม ดูอีกไวโลคนเนี่ยโอ้โห รีบ รีบ นาฬิกา let's go
ฉันไม่กล้าออกไปถ้าจะตาย
โอ้ย โอ้ยกอดโหดมาก ชอบเผา จะแพ้แล้วอู้
แอบ
แอบรอละ
ฉันไม่ต้องแอบ
โอ้ย แพ้แล้ว
อีกแล้ว
เพิ่งเข้าเล่นแล้วก็แพ้เฉยอาบน้ำเย็นรอแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำอุ่นรอ
อ้า น้ำเย็น
<laughs> น้ำเย็นน้ำเย็น
เย็นตรงไหนวะ
น้ำอุ่น
มาถึงแบบ สู้
เกม
อะไร
นี่หมดอะไร
โอ้ยกระเป๋า
ขโมยกระเป๋าอีกแล้วอ่ะ เห็นแล้วน่าเผามาก ฉันเป่าไม่เป็น
ก็
ปกติฉันก็ไม่ค่อยเป่าฉันเผา ไม่เป็นไอ้เหี้ยฉันเป่าไม่เป็น ปกติฉันเผาอย่างเดียวแต่ฉันไม่เป่า ไพโล
ไอ้เดี๋ยวจุดพักผ่อนนี่
จิตพักผ่อนไง
จุดพักผ่อนดีกว่าและอันนี้ฉันยิงหัวมันคืออะไร
เริ่ม ขโมยกระเป๋า Let's go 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 เดินนี่ซะ จุดแล้วตด
<laughs>
โอ้ ลงมาด้านล่างแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย สปาย เออนี่ไงมันต้องล่องหนวะ เหยื่อมาละเหยื่อ สู้สู้เฟรม Let's go let's go
มันติดอะไร
อีกแล้วเหรอ ติด
โอ้ติดทุกอย่าง
ติดใจ อือ อืมเออนี่ไง <laughs> spy แล้ว spy แล้ว กูจะโดน ไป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  ไปไปไป อืม อืมเผา อุ้ยแรงเกินโอ้ยนี่โอ้โหนี่แกงกระทะเออแกงกระทะโอ้โห แกงกระทะ
ด่านนี้มันงง
อ๋อ
งงมาก โอ้ยฉันไม่ต้องหาโอ้ยฉันไม่ต้องปลอมตัวปลอมเดอร์แล้วบวก
จะไปบวกเลยเหรอ เลือดนายน้อยนะเป้ เลือดนายแค่125เอง
ไม่สน ไม่สนฉันจะบวก
ตัว
ไม่สน
57คน
โดนหัว
สังหารไป5คนเยอะ เผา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 กันไปแล้วโอ้ยก็ โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้เผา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  เผา heavy ก่อนดีกว่าในใกล้มาก โอ้น่าจะถือว่าไปชิ้นแล้วก็ตุบโอ้โหเหลือเลือด20ด้วย เดี๋ยวทำอะไรวะ spy
อ้อยปีกีตา
ไปทางหลง แบบกว้างมาก เราต้องป้องกันมาให้กับ
อ้อยโย อ้อม
อ้อมนี่นะอ้อมหรือวะ เฮ้ย ป้องกัน โอ้โหนี่อะไรวะ เผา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 โอ้โห <laughs> กระเด็นออกนอก โอ้โหโอ้โหดูด้านหน้าดิโอ้โหเกือบแล้วเอาล่องหายล่องหนเฉย ปล่อย
เฮ้ยมันไม่มีจริงเฮ้ยมันไม่มี
แมปแคบเอาแค่นี้พอนี่เอาแค่นี้สองอย่างนี้พอ มาเฮ้ยไม่เผาเผา เผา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผาเผาเผาโอ้ยโอ้ยอยากเกิน ไหนดูหน่อย ว่านายเป็นไงบ้างวะ โหใช้ปืนที่ใช้ยาก
อย่าแย่ง ฉันอย่าอะไร
มันใช้ยังไงเฟรม
ฉันยิงแต่ตัวบางครั้งก็โดนหัว
ยิงจากตัวเหรอ
ไม่บางครั้ง
เทคนิคเหรอ ชัดเจนเลยนะยิงไม่โดน <laughs> มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่มีหลักฐานโอ้เห็นแล้วรอด
ไม่เป็นไรฉันรอด ไม่เป็นไรฉันรอด
มีหลักฐาน ชีวิตหลักฐานเฟยยิงไม่โดนของแท้ ก็ ไม่ลือเปลี่ยน ลือเปลี่ยน <laughs> ลือเปลี่ยนอาวุธ
ไอ้เดี๋ยวนี่นายจะใช้กระเป๋าในที่แคบ
ฉันลืมเปลี่ยนอาวุธ
อ่ะใช่ยัง
เปลี่ยนเป็นอะไรดี
เอาไว้นี่
แฟร์นี้แล้วกันเหรอโอเคได้
เออมัน ยิงปื้มอ่ะถ้าตก กับพื้นอ่ะมันจะปล่อยเป็น ระเบิดไฟ
เดี๋ยวมันก็แฟร์ไม่ใช่เหรอวะ
แปะไงแปะ
โอ้โหกระเป๋าโคตรใกล้
ไม่โดน เสียดาย
สปายเฟรม เฮ้ยนี่ไง เผาโคตรนานสไปค์โอ้โห คอมโบ คอมโบ อะไรนะ ทีมนั้นมีจีเนียไหมน่าจะไม่มีหรือ
เดี๋ยว
น่าจะมีหรือมั้ง หรือเปล่า
เดี๋ยว ฉันลองโหดตลอดเวลาดีกว่า
ใกล้จะชนะแล้วเหลืออีก2 นาที
ฉันทำอะไรได้นอกจากถือปืนยิงโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เฮ้ย โหโดน เบดิก เบดิก เบดิก
ไม่ดิ
ทีเรามีเบดิกอยู่
I am spy ไม่เดี๋ยวฉันไม่ต้องปลอมตัวนี่นะ
เย้เย้เย้ โอ้โหอะไรวะอะไรวะอะไรวะ มาแฟร์บ้าง ไหนลองเดินไปหน่อยสิ อุ้ย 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 โอ้ โห งานยาก โห สู้กันนัวเกิน
ฉันเกือบตาย
เว้ยเหลืออีก1 นาที ขอดูก่อน โอเค เช็คละ มันเบี้ยวปานกลาง
โอ้ ดูเบดี้ล็อก
เผาเผา เออ โอ้โหอุ้ยโดน โดนเฉย
โดน
อือ อือโดน ตรงนี้มันมี นี่ไงไพโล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 
แต่ก็ได้ที่โอเคสาม ก็ไม่ได้แย่นะ และการได้สามก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้ย อุ้ย โอ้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 โดนระเบิด
โอ้ระวัง
อ่ะจะตายแล้ว
มันมี spy เป็น spy
spy เป็น spy เพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่ต้องปลอมตัวยิงปืน เรื่องอยู่ปืนที่ถึงจะใช้ยากแต่
อ่ะ
ปืนมันเท่ดี
ก็จะชนะแล้วเหลืออีก นิดเดียว
หรือปืนนี้มันดูเท่ดี
ฉันเริ่มจะถนัดปืนนี้แล้วปืนนี้เหมาะกับคีย์แคบมา คีย์แคบ
ก็ไม่ใช่
อีกนิดเดียว
และนั่นก็ไม่ใช่
เอ้ยนั่น spy ไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ย
นี่
yes
ชนะแล้ว
yes กลายไม่รอดเลยกลับมา
เย่จะตายก่อน ไหนว่า โห มีการเช็ดด้วย spy ด้านหลัง เฮ้ย <laughs> โอ้ เปลี่ยนตัวบ้าง
ฉันจะเป็น spy
เป็นอะไรดี
I am spy
sniper ไม่เหมาะ เอา Needleman แล้วกัน จะขอฝึกเล่นเป็น Needleman ก่อน จะไม่ได้เล่นแต่ Needleman นานแล้ว
โอ้โอ้ปืนโคตรเท่
อืมอ่า
แล้วดูฉันหน่อย ตอนถือมันดูเท่นะเท่แบบปืนโคตรใหญ่
อืม
โคตรเท่
อ่า ก็ที่จินนี่แมนคนเดียว เอาก็ได้ ใช้เป็นนี่แล้วกันโล
โลอะไร
โล โลไง มีใครอยากจะปาร์ตี้กับฉันไหม เฮ้ย มาปาร์ตี้กันบอ <laughs> เหลือ10 นาที เออ เฮ้ย เออ เปลี่ยนอาวุธไม่ทัน
ฉันอยากเป็น I am spy
หมวกใครวะใครวะพอ
มีแค่คนเดียว
อ้าว
yes
ไม่ได้ทันได้ใช้เลย
ฉันเนี่ย
อย่างน้อยขอเก็บดาบคาตานะหน่อย ขอฆ่าคนหน่อย
แป๊บนึงนะ
บือ
บัดพี่
อืม
อยากทำเสร็จเนี่ย I am spy จะฆ่าคนได้สี่
อ๋อ
น่าอยู่นิ่ง
ชุดฟัน โอ้นั่นเฮฟวี่เขาตั้งพร้อมละ เด้อเด้อ
ๆโอ้ไม่น่ามีสปายทางหลัง
ฮะมีสปายอยู่ในฐานเราวะ
ไอ้ ไอ้
เอาละพุ่งไปพุ่งไปพุ่ง ว้า
อืมเขาตีอย่างดีเลย อ่ะ
บักเหรอ กระตุก
ตุกอุ้ยรอดตาย
โอเคมาแล้ว เออสายดาบคงไม่ใช่ อืม เอาสายระเบิดนี่แหละไม่เอาสายดาบสายเดิมหรอกเอานี่กันดาบนี่แหละ ไม่สายดาบแล้วสายดาบน่าต้อง ฝึกเยอะสายดาบเป็นสายระเบิดพอ
ฉันฝักเอ้ยเดี๋ยวฉันพูดว่าฝักเดี๋ยวฉันพูดว่าฝักเยอะ
อะไรนะ ฟักทองเหรอ
ไม่ฉันพูดผิดว่าฉันพูดว่าฝักเยอะ
<laughs> What the
ถือปืนดีกว่า
โอ้ย ยังยากเกินนี่นะแมนเปลี่ยนตัวละครก่อน ยังไม่ถนัดนี้นะแมนตอนนี้ ปืนชี มาเลย support ใช้ปืนฉี่
อุ้ยโคตรเจ๋ง ติดตาม
เออไม่โดนเลย เนี่ยที่ฝั่งเรา ปืนฉี่ support ไง โอ้โหใช้ปืนฉี่การฆ่า sentry เออไม่โดนเลยอ่ะ เอ้ยโดนแล้ว ไม่รู้ปืนฉี่มันทำให้ศัตรูมึนงง เออไม่โดนเลยยิงเมาว่าวว่าว ยิงไม่โดนโดนแล้ว
โอ้เช
เออโดน อุ้ยโดน support ชี ฉันไม่ใช้ sniper จะใช้ sniper ฉี่นี่แหละ ฉันสึกขนาดละ บอดี้
ฮะ
โอ้ไม่น่าไปเลย
ได้ไงอ่ะคือสเกลมาจากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ engineer มาจากไหน
เดี๋ยวกดผิด ใช้ปืนนี่เอาเป็นมีด
engineer มาจากไหน
อันนี้จะ damage แรงแค่ไม่รู้สิ อ้าวอ้าวอู้นี่ปืนล่องหน
ตู
รอก่อนเน็ตอ่าฮะ ยังไม่ทันได้เล่นเลย
โอ้ยฉันกลับ engineer
อย่างน้อยก็ไม่ได้พูดมันกระตุกอย่างน้อยเฟยก็ไม่ได้พูดว่ากระตุกนะวะเฮ้ยฉันทำอะไรเซนที่เลยอู้
โอ้
อย่างน้อยเฟยก็ไม่ได้พูดกระตุกวะอย่างน้อยเฟยก็ไม่
จะพูดว่าโคตรกระตุก
เออ อันนั้นคนเขาน่าจะชอบแน่เลยโคตรกระตุก ใช้ sniper นี่แล้วกัน
I am spy.
คลาสสิก
I am spy.
I am spy
I am
ฉันคือ spy
ได้ไหม โอ้ย spy ไม่มีประสบการณ์ฉันมีประสบการณ์
โอ้ยนายอย่าว่าฉันดี ก็ฉันใช้มีดที่แบบจะลดเลือดแบบ25%เลยนะน่ะมันลดเลือดเยอะมาก
อือฮึ อืมเข้าใจชัดเจน ก็จะเป็น spy สายดวงนะ
โห ทีมเอ้ย โอ้ เกือบตาย เราไม่ได้ยังไงวะ
ฉันรอบคนเดียว
เบเด็ก เอาเลยไปทีเรามีเบดิกนี่หว่า เดี๋ยว
แล้วจะพูด
<laughs> จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนปืนตอนไหนว่าจะเป็นปืนฉี่ใช่ไหมฉันลืม โอ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน อันนี้ต้องมี spy ทีนี้เขาจะไม่ได้เอาที่กันหลัง นี่กันมุมนี้กันหลัง spy 100%ไม่แม่น
มันรู้ได้ไง
ปุ้ง
มันรู้ได้ไงว่าฉันแอบ
ปุ้งไม่โดน ปุ้งโอ้ยตายเฉย
ศัตรูของฉันคือไพโรศัตรูของฉันคือไพโร
อ่าฮะ มันเร็วเกิน
ถึงเราจะปลอมตัวแค่ไหนมันก็จะเผา
โอ้ยไม่โดน โดนไหมเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนเลย
จะเผาลีกัน
เฮ้ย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 โดนโดน <laughs> ปกติก็ยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว เขาไปใช้ปืนฉี่น่าจะคุ้มสุดแล้วมั้ง อุ้ยโดน
ตายเหลือสอง
โอ้ ไม่ต้องเบดิกละ อุ้ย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  เฮ้ย ไอ้ฉันกลับไปใช้ปืนฉี่ไหม
ไปใช้เลยโอ้ย
ขอใช้ sniper ให้คุ้มก่อน
นายใช้เซนเปอร์คันที่เถิด
ไม่ มัน <coughs> ในฉัน คิดว่าฉันสาย sniper แบบแรงแม่น
ไม่เซเฟอร์
ดู ก็ได้ กดปิดปุ่มไปละเออต้องกดนี่ มา
โอ้ยสปาสายบวชมันยากเยอะเหลือเกิน
ยาก
รู้ไปแต่เลือดน้อยหน่อยทำไมไม่มีอุปกรณ์ถือปุ่มแล้วจะเลือดเพิ่ม
<laughs> ยิงปุ๊บเลือดเพิ่ม
ถือปุ่มจะเลือดเพิ่ม เท่ากับ engineer เอ้ยไม่ใช่ engineer ที่ใส่มือเหล็ก
โอ้ โหไม่โดน ไม่โดน แม่น headshot
Yes, nice. โอ้ย
โอ้ยมันน่าจะยิงทะลุได้ ถ้า hitbox เขา
โอ๊ะเมื่อกี้ฉันยิงโดนจากระยะไกล
โอ้ my god ไม่โดน เฮ้ย ควัก
<laughs> จะพูดด็อกเตอร์
เอ้ย ใครมาวางวะใครมาบัง เออไม่โดนเออ เออไม่โดน
โยน
จะ support
อ๋อมันกระจกรู้แล้วมึงมันยิงไม่เข้า ฉันปลอมตัวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมีดศักดิ์สิทธิ์ โอ้ รู้สึกฉันโชว์การยิงว่าวฉันประมาณ10 กว่ารอบแล้วเนี่ย โชว์การยิงว่าว โอ้ มันไม่ได้เล่น sniper นานแล้วตั้งแต่เกม PUBG แล้ว เฮ้ย เออเออเออ ไป ไม่ไม่ไม่ใครก็ได้ไปเอากระเป๋าใส่ตรงนั้น
แป๊บ
เออเออเออใส่เข้าไปเลยดิเพื่อนไปจะเอาไปเอาไปเพื่อนเออเออเออไปไป
ตอนนี้สปาย
ดิฉันยิงเองคุ้มกันไม่โดนเลย เออโดนอยู่ โอ้อะไรวะ
รายการนี้ฉันน่าจะดีก็ได้ มันรีช้าโคตรรวดเร็ว
เอ้ย โอ้อะไรวะ เอ้ยเมื่อกี้ยิง sniper แต่ sniper แตกก่อน recharge
มันได้ฉันไปดาวไหน
โอ้โหไม่โดนนะมันไม่โดนนะเพื่อนบังก่อน เอ้ยโดนโอ้โห โอ้โห ยิงสองคนทะลุตายแต่ไม่ใช่หัว
ถ้าจะเป็นเดลิงเกอร์ฉันน่าจะตายไป
โชว์ยิงว่าวอีกละ
โอ้โดจี ชิบหายฉันโดชี
มิชิ
ฉันโดชี
โอ้ย
อ๋อด้านในรู้แล้วมันคือ ที่จุดเกิดมันทำให้รู้แล้วมันมาเยอะขนาดนั้น
โอ้ยทำไมฉันยิงแต่ตัววะ ก็ไม่มีแต่ soldier วะที่เห็นอยู่ออกมามีแต่ soldier โอ้ตายหมดเลย โอ้
ถ่ายรูปไปทีเลยนี่
เออได้แล้ว ออกมาด้านนอกได้สักที ปุ้งไม่โดน
อากาศที่มีแต่หิมะ
หิมะ ไม่ได้ออกมาด้านนอกนานแล้ว เอออยู่แต่ข้างใน โอ้กลับมาข้างในอีกแล้ว มีใครไหมเอ่ย โอ้ยไม่โดนว่าวอีกแล้ว อื้อว่าวอีกแล้ว โชว์การยิงว่าวโอ้ยยิงว่าวต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเขาอย่าพายฉันตายดิ
อื้อ อุ้ยทำไมมันดีพวกนี้เยอะจังวะโอ้ อุ้ยอันนี้ spy เปล่าวะ โอ้ยแก เอ้ยยิงไม่โดน
อ้าวสำนักงาน
อ้าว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 เออระเบิดโคตรเยอะสำนักงาน เละสำนักงานเละขี้ อุ้ย <laughs> ระเบิดต่อหน้าต่อตา อืม จะสนุกแล้ว
นายไม่รู้หรอกฉันอยู่ตรงไหน
ฉันขอเป็น
ฉันหายตัว
อ่ะ
อย่างเก่ง
มาด้วย
มา นายไม่มีนาฬิกาล่องหนตลอดกาล
ชิมิน
ฉันมี โคตรดีด้วยหายตัวละ
เออ
นายไม่รู้หรอกฉันเดินไปตรงไหน
<laughs> ฉันรู้อ่ะ
ฉันอยู่ละ นายไม่รู้
ฉันรู้อ่ะ เนี่ย เข็ม engineer
I am engineer เดี๋ยวมุกเดิมอะ เดี๋ยวมุก
เอนจี้ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนาฬิกานาฬิกาอย่าแบตหมดอย่าแบตหมด
แต่ฉันเป็นนาฬิกา
เกือบ นาฬิกาเกือบแบตหมด
ฉันอยู่มุม
ลองกดก่อน เกือบ
เจ้าของอาหารจุดกำเนิดก็
อื้อ กดผิด กดผิด เอาไป
What?
โอ้ยกดผิดทำไมฉันชอบกดคลิก ขวาวะเวลานั้นวะ ชอบกดคลิกขวาเวลาแบบ แคะ sentry ทำลาย sentry ชอบกดคลิกขวา อุ้ย อู้
ทุกคนไม่รู้ได้ไงวะ <laughs> จะอยู่กลางกระจก
โอ้โห
ก่อกวนดีกว่า
โอ้ย ฉันจะเลิกใช้มีดนี้ไหมเนี่ย มันดู
เลิกเถอะ
มีประโยชน์แต่มีดข้อเสียก็คือมันลดเลือดแบบหนักมาก ใช้นี่กว่า มีดธรรมดาเนี่ย สมดุล
ทำไมนี่มันชอบฟันได้แรง
ไม่รู้
บัมบานานา
ที่รู้ๆก็คือโคตรเหนื่อยเพราะทางนี้ไม่เคยไป
น่าอยู่นาฬิกาหมดเร็ว ฮะ
ในการหมดเร็วมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นาฬิกาหมดช้าฉันนาฬิกาหมดเร็ว
จะแทงใครได้วะ
ไม่รู้
แล้วจะแทงใครได้วะดูมันเยอะเป็นกองอ่ะเป็นกองเลย
บวกละ
เยอะแบบโคตรเยอะ เยอะแบบโคตรเยอะอะเยอะเยอะไปไหนวะต่อไปมันจะเล่นยังไงอ่ะ ต้องใช้คนดีแล้วล่ะถึงจะหมดเวลาแล้วฉันจะขอใช้เป็นครั้งสุดท้าย
ถอยฉันจะเดือด
อยากได้เดลิเกอร์ขนาดนั้นเลยวะ
ชีสระเบิด
เล่นโคตรยากนิวแมนแก๊งนิวแมน นายก็แค่สตีเออ
นี่แม่มันแรง ระเบิดมันแรง
เฮ้ย spy ด้านหลังจะเห็น spy ด้านหลัง อุ้ยอันนี้เยอะเนี่ยเยอะเยอะ คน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 ไม่โดนเลย เตรียมตัว ยอมละ เออ กูได้รางวัล ขอเป็น ใครยา
ได้แต่ฉันจะไม่ได้
โอ้ย
ให้ฉันได้ก่อน
เลิก ฉันคิวไป20 คน คิวเยอะอยู่
ห้า โอ้
น้อยจังวะ
ย ไม่ คือจ่ามัน ยากอยู่ในมันก็เป็นกองพับ
นิวแมนประกอบครับ
กองพับให้ฉันทำอะไรได้ ได้มีแต่มีดลดเลือด
ใช้มีดนี้ น่าจะใช้นี่ก็ได้เฮ้ยฉันเริ่มไม่ไหวแล้วเพื่อน
ฉันมีแรง
จะไม่มีแรง
แป๊บขอแป๊บ กินช็อกโกแลตดีกว่า <laughs>
แชมวิช แชมวิช The Sentry
เดี๋ยวเส้นสีเขียวเนาะ
อ่ะฮะ โอ้ย นี่ combo นี่
นายจำเป็นไหม
combo โอ้ combo โอ้ยยอมแพ้แล้ว โอ้
ฉันเป็น soldier ดีกว่า ดูนี่เป็น soldier ที่มีประสบการณ์
จริงไหม
มี delete โอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยใช่โอ้ย
ทำยังไงวะ
ยังไม่ฟ้าเลยอ้า
โดนลุม เอ้ย จบดีกว่า <laughs> ออกแล้ว พักผ่อน อยากพักผ่อนแล้วไปเล่นอะไร ดูละ ไปเล่นปลูกผักกันไหม โอเคไม่เอาก็คือไม่เอา